สมัคร TikTokshop EP สอง มาเริ่มกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันเลยนะคะ เจอหน้านี้เริ่มต้นธุรกิจของคุณ ทุกคนสังเกตดูด้านบนเสร็จสมบูรณ์แล้วศูนย์จากสี่เขาให้เราทำนะคะ สี่ขั้นตอนหนึ่งก็คือ ยืนยันเอกสาร สอง หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มถ้าของใครมีนะคะ สาม เพิ่มผลิตภัณฑ์แรก สี่ เชื่อมโยงกับบัญชีธนาคารอ่ะเรามาเริ่มที่สเต็ปแรกนะคะ ยื่นเอกสารนะคะ เราก็กดมานะคะ อัปโหลดเอกสาร อ่ะเมื่ออัปโหลดเอกสารนะคะ เราก็ย่อหน้าจอดูนะ เราย่อหน้าจอนะ เพราะตอนนี้เราแปลงมือถือของเราเป็นเดสก์ท็อปนะคะ เป็น หน้าคอมพิวเตอร์นะอ่ะเราก็จะ มากรอกนะคะ ของใครที่ธุรกิจส่วนตัวก็ติ๊กตรงธุรกิจส่วนตัวนะคะ ถ้าบริษัทก็ติ๊กที่บริษัทนะคะ อันดับต่อมาก็คือ ชื่อร้านค้านะคะ เราสามารถตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษและตัวเลขได้นะคะ ให้เกี่ยวข้องกับสินค้าของเรานะคะอ่านี้ก็ชื่อร้าน อันดับต่อมานะคะ เราก็จะ ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนของเราก็แนบไฟล์นะคะ เพิ่มไฟล์ เพิ่มไฟล์เราก็มาที่ไฟล์นะคะ สมมติ ครูฟ้าเป็นบัตรประชาชนตรงนี้นะ แต่เขาไม่ได้นะคะ เพราะว่า ถ้าเรากรอกบัตรประชาชนถูกต้องนะคะ เขาจะนะคะ ถ้ากรอกบัตรประชาชนถูกต้อง เลขประจำตัวบัตรประชาชนอายุเรานะคะ วันเดือนปีเกิดเขาก็จะกรอกให้เราอัตโนมัติเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือทุกคนสามารถไปทำได้เลยนะคะ เขาจะกรอกให้เราอัตโนมัติ ถ้าตรงไหนที่เขายังไม่กรอกเราก็มากรอกได้เลยนะคะ แล้วเราก็ กดนะคะ ส่ง
ส่งรูปบัตรประชาชนเสร็จระบบจะ บอกว่าเอกสารของคุณอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาที่หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เราก็มา กดนะคะ ป้อนข้อมูลนะคะ ป้อนข้อมูลถ้าของใคร อ่า มีถ้าของใครอ่า มีข้อมูลนะคะ ใบเสียภาษีเราก็ตอบว่าใช่นะคะ ตอบว่าใช่ แล้วเราก็ อัปโหลดเอกสารสำหรับใครที่ไม่ฉันไม่ต้องการใช้ฟรีการออกใบแจ้งหนี้และรายการภาษีของศูนย์ผู้ขาย เราก็กดว่าไม่นะคะ คำเตือนดำเนินการ ต่อโดยไม่มีหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีหรือไม่ตกลงนะคะอ่ะอย่างของครูฟ้านะจะกรอกตรงนี้นะ ถ้าของใครมีก็ กรอกว่าใช่แล้วก็อัปโหลดเอกสารไปนะคะ เพื่อให้เขาตรวจสอบ อ่าเสร็จแล้วนะคะ นะคะเลื่อนมาแล้วก็มาที่ข้อมูลมากดที่บ้านเลยนะคะ อ่า เห็นไหมทุกคน เสร็จสมบูรณ์แล้ว หนึ่งจากสี่นะคะ เพราะว่ายืนยันเอกสารบัตรประชาชนเราต้องรอ เขาตรวจสอบนะคะ แล้วเราก็มา เริ่ม อีก อี พี ต่อไปนะคะ จะเพิ่ม ผลิตภัณฑ์แรกนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีก อี พี หนึ่งนะคะ
ชอบคลิปแบ่งปันความรู้แบบนี้อย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์และแชร์ให้ครูฟ้าด้วยนะคะ